สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันมื้อนี้มีนมจีน แล้วก็มีอ่อมกบพี่น้อง กินนำกันเด้อ อันนี้อ่อมกบได้อพี่น้อง กินนำกันมา อ่อมกบ อันนี้นมจีนอันนี้ มาพี่น้องมา อ่อมกบใส่ผักชี แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ นมจีน ได้พี่น้องเด้อ แซ่บคือกันพี่น้อง อ่อมกบอ่อมกบ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube นะเด้อพี่น้อง ช่องลุงพา Channel เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย